เช็คด่วนประกาศกรมอุตุฉบับที่ 3 แจ้งพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองและสีแดง พายุฤดูร้อน 15-16 เมษายนนี้ พื้นที่ไหนเสี่ยงบ้าง และสภาพอากาศในช่วงสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศ ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 22 เมษายนค่ะ เริ่มกันที่เรื่องสำคัญค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับใหม่ค่ะ ฉบับที่ 3 มีการแจ้งรายชื่อจังหวัด และพื้นที่สีเหลืองสีแดงแล้วค่ะ โดยในช่วงวันที่ 15-16 เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วยค่ะโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ 15 เมษายนมีแค่ 2 ภาคค่ะ ภาคอีสานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทุกจังหวัดค่ะ แต่พื้นที่ที่เสี่ยงสูงระดับสีแดง คือจังหวัดบึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกพื้นที่สีแดงเสี่ยงสูงคือสระแก้วและจันทบุรี พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงปานกลางคือจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราและตราดค่ะ ต่อไปวันที่ 16 เมษายน เพิ่มพื้นที่ของภาคเหนือกับภาคกลางมาด้วยค่ะ ภาคเหนือพื้นที่สีแดงเสี่ยงภัยสูงคือจังหวัดตากและเพชรบูรณ์ พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยปานกลาง คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่เสี่ยงลดลงค่ะ โดยพื้นที่สีแดงเหลือแค่จังหวัดนครราชสีมา ส่วนพื้นที่สีเหลืองเหลือแค่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และบุรีรัมย์ ภาคกลางพื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้นค่ะ พื้นที่สีแดงคือจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนจังหวัดอื่นที่เหลือของภาคกลางอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคตะวันออกพื้นที่เสี่ยงเพิ่มขึ้น โดยพื้นที่สีแดงคือนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี ส่วนระยองและตราดอยู่ในพื้นที่สีเหลืองค่ะ ส่วนสภาพอากาศในวันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์นี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะแต่ก็มีเมฆฝนและมีฝนฟ้าคะนองตกในหลายจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานตอนบนและภาคตะวันออก อย่างเช่นในพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร อำเภอวานรนิวาส บ้านธาตุ อุดรธานี ชัยภูมิ เลย ขอนแก่น ปากช่อง ด่านขุนทด นครราชสีมา เขาสมิง จังหวัดตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง สงขลา ยะลา และนราธิวาสค่ะสำหรับลักษณะอากาศในวันที่ 13 และ 14 เมษายน พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จากความกดอากาศต่ำความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และยังมีดวงอาทิตย์ที่เข้ามาตั้งฉากกับประเทศไทยในเดือนนี้และเดือนหน้าด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกนั้นเกิดจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุม จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยค่ะ ไปดูแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก อุณหภูมิสูงสุด 43 องศาค่ะ ช่วง 13-14 เมษายนนี้ระวังกันด้วยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมแรงส่วนมากจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดคือ 41 องศา ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไป โอกาสเกิดฝนตกน้อยมาก อุณหภูมิสูงสุด 41 องศา ภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 39 องศา ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด 39 องศา ภาคใต้ฝั่งอันดามัน อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดภูเก็ต พังงา และตรัง อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา ส่วนทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ส่วนหลังจากจบประกาศพายุฤดูร้อนแล้วในช่วงวันที่ 17-19 เมษายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ฝนลดลงแต่ยังมีฝนฟ้าคะนองกับลมแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งตลอดช่วงค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะพื้นที่ฝนตกล่าสุดในช่วง 6 โมงเย็นของวันที่ 13 เมษายนค่ะ ภาคใต้สุราษฎร์ธานีมีฝนตกในพื้นที่ของคีรีรัตน์นิคม พระแสง สงขลานาทวี บ้านทับหลวง ภาคตะวันออกมีฝนตกอยู่แถวจังหวัดสระแก้วค่ะ แถวเขาฉกรรจ์และมาลัย ขอนแก่นมีฝนตกอยู่แถวภูผาม่านและชุมแพ ส่วนจังหวัดเลยมีฝนตกทางตอนล่างของจังหวัดค่ะนครยังมีฝนตกเหลืออยู่บ้างค่ะ จากในช่วงบ่ายที่ตกหนักกว่านี้นะคะ บ้านกรุงศรีค่ะ ส่วนนครพนมตกอยู่แถวบ้านหนองโพค่ะนอกจากนี้ยังมีฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรและกาญจนบุรี แต่อยู่ในพื้นที่ป่าที่เป็นอุทยานแห่งชาติค่ะดูแบบจำลองฝนกันต่อเลยค่ะ6โมงเช้าวันศุกร์ที่ 14 เมษายน โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากในทุกจังหวัดค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่ 14 เมษายนสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ฝนไม่เยอะอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ ภาคใต้บริเวณจังหวัดระนอง ชุมพร ฝั่งอันดามันตอนล่างภาคตะวันออกมีสีอ่อนๆค่ะ มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ชลบุรีระยอง เชิงเทราจันทบุรี ภาคกลาง ภาคเหนือไม่มีสี ภาคอีสานมีเล็กน้อยแถวอำนาจเจริญ นครราชสีมา บ่ายวันศุกร์ที่ 14 เมษายน สีเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคใต้มีสีปกคลุมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะแถวเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ภาคตะวันออกมีสีแถวจันทบุรี ตราด สระแก้ว ฉะเชิงเทราภาคกลางมีแค่ราชบุรีค่ะภาคอีสานมีฝั่งชัยภูมิ นครราชสีมา ดาหารอำนาจและอุบลฝั่งที่ติดกับชายแดนลาวค่ะ ภาคเหนือมีเล็กน้อยแถวเพชรบูรณ์ เย็นวันศุกร์ที่ 14 เมษายน สีลดน้อยลงในทุกพื้นที่ค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ 14 เมษายน ภาคใต้เหลือสีบริเวณตอนล่างค่ะ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ไทยตอนบนไม่มีสีและอากาศยังร้อนอยู่ในช่วงค่ำค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 15 เมษายน ไม่มีสีเลยในทุกจังหวัดค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ 15 เมษายน ทางด้านภาคอีสานฝั่งจังหวัดที่ติดกับชายแดนลาวเริ่มที่จะมีเมฆมากขึ้น แต่ฝนยังไม่เยอะค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 15 เมษายน ฝนจะเริ่มเข้ามาทางภาคอีสานด้านตะวันออก ตั้งแต่บึงกาฬถึงอุบลราชธานีค่ะ ทุกจังหวัดริมฝั่งโขงมีสีฟ้าหมดทุกจังหวัด รวมถึงขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ภาคตะวันออกแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางไม่มีสี ภาคเหนือมีแค่เพชรบูรณ์ ภาคใต้มีแถวเพชรบุรี ประจวบ กับภาคใต้ฝั่งอันดามันเล็กน้อยค่ะ เย็นวันเสาร์ที่ 15 เมษายน ภาคอีสานฝนจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างค่ะ จะเป็นสีฟ้าถึงสีเหลือง ส่วนอีสานตอนบนสีน้อย ภาคตะวันออกมีโอกาสเจอฝนทางตอนบนของภาคค่ะสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราภาคกลางเริ่มมีสีเข้ามาทางฝั่งลพบุรี สระบุรี กับราชบุรี ภาคใต้สีอ่อนลงกว่าในช่วงบ่ายค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่ 15 เมษายน มีสีบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ ตั้งแต่ขอนแก่นลงไปค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อย แถวสระแก้วปราจีนบุรี ภาคกลางมีสีฟ้าแค่ลพบุรี ภาคเหนือมีสีฟ้าแถวเพชรบูรณ์ ส่วนภาคใต้ในทะเลจังหวัดสตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน มีฝนเข้ามาอีกบริเวณอีสานล่างเริ่มจากทางฝั่งชายแดนกัมพูชาค่ะ แถวอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราพื้นที่อื่นยังไม่มีค่ะ 6 โมงเช้าอีสานล่างอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดโดยเฉพาะจันทบุรีตราดเป็นสีเหลืองค่ะภาคกลางมีฝั่งสระบุรีค่ะภาคเหนือมีแค่ฝั่งเพชรบูรณ์ภาคใต้ไม่มีสีค่ะช่วงสายๆวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนมีสีบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีสีทุกจังหวัดสีเหลืองแดงคือชลบุรีฉะเชิงเทราและตราดภาคกลางสีเริ่มเยอะขึ้นและเป็นสีเหลืองแดงค่ะแถวกรุงเทพปริมณฑลลพบุรีสระบุรีอยุธยาปทุมธานี ภาคเหนือไม่มีสีภาคใต้ไม่มีสีค่ะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนกลุ่มฝนเริ่มขยับเข้าภาคกลางมากขึ้นค่ะส่วนภาคอีสานสีลดลงเหลือทางฝั่งขอนแก่นและชัยภูมิภาคเหนือมีพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกสีน้อยลงภาคใต้มีแค่เพชรบุรีกับประจวบแถวหัวหินค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนภาคอีสานยังมีสีอยู่ค่ะส่วนใหญ่ฝั่งชัยภูมิโคราชขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารภาคเหนือสีเริ่มเยอะขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างมีสีทุกจังหวัดภาคกลางมีสีเยอะทางบริเวณภาคกลางตอนบนและกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกมีสีเล็กๆน้อยๆค่ะแถวชลบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคใต้มีสีทุกจังหวัดเลยค่ะเย็นวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนภาคอีสานยังมีฝนมีสีอยู่บางพื้นที่น้อยกว่าในช่วงบ่ายค่ะภาคเหนือสีเริ่มขยับขึ้นไปถึงบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์น่านตากภาคกลางมีแค่ฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีภาคใต้มีแถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่ตรังสตูลสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะค่ำวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนฝนลดลงในทุกภาคค่ะเช้ามืดวันจันทร์ที่ 17 เมษายนไม่มีสีในทุกจังหวัดค่ะ ช่วงสายๆเริ่มมีสีเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกกับแถวกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ช่วงเที่ยงมีฝนบางพื้นที่ของภาคกลางค่ะภาคอีสานฝั่งนครราชสีมาภาคตะวันออกแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกบ่ายวันจันทร์ที่ 17 เมษายนยังมีฝนเยอะอยู่ค่ะภาคอีสานฝั่งชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นภาคเหนือสีเยอะขึ้นค่ะโดยเฉพาะฝั่งเพชรบูรณ์น่านเชียงรายเชียงใหม่ตากแพร่และพะเยาภาคกลางมีสีส่วนใหญ่ฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ภาคตะวันออกสีน้อยมากค่ะส่วนภาคใต้สียังเยอะอยู่มีสีปกคลุมทุกจังหวัดโดยมีสีเหลืองแถวเพชรบุรีค่ะ ช่วงเย็นช่วงค่ำสีก็จะลดน้อยลงโดยในช่วงค่ำวันที่ 17 เมษายนมีสีเขียวเหลืองบริเวณภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างเช้ามืดวันอังคารที่ 18 เมษายนไม่มีสีเลยในทุกจังหวัดค่ะบ่ายวันอังคารที่ 18 เมษายนมีแค่สีฟ้าอ่อนค่ะส่วนใหญ่บริเวณภาคใต้กับภาคตะวันออกภาคกลางด้านฝั่งกาญจนบุรีราชบุรีอีสานฝั่งชัยภูมิโคราชภาคเหนือเพชรบูรณ์ตากค่ะค่ำวันอังคารที่ 18 เมษายนเหลือฝนบางพื้นที่ของภาคใต้ค่ะเช้ามืดวันพุธที่ 19 เมษายนไม่มีสีเลยในทุกจังหวัด บ่ายวันพุธที่ 19 เมษายนฝนน้อยมากค่ะ เย็นวันพุธที่ 19 เมษายนมีสีน้อยมากค่ะ สีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่บริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้ค่ะ เช้าวันพฤหัสที่ 20 เมษายนไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 20 เมษายน มีสีเล็กน้อยบริเวณภาคอีสานตอนบน และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ช่วงกลางคืนสีลดลงค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 21 เมษายนไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 21 เมษายนมีสีเล็กน้อยส่วนใหญ่บริเวณภาคใต้ค่ะ ช่วงกลางคืนไม่มีสีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 22 เมษายนไม่มีสีเลยค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 22 เมษายน สีน้อยอากาศร้อนค่ะ และมีสีส่วนใหญ่ก็คือบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปค่ะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ 14 เมษายน ไปจนถึงบ่ายวันเสาร์ที่ 15 เมษายนค่ะ สถานที่แรกแม่สอดจังหวัดตาก ศุกร์และเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ช่วงบ่ายมีลมพัดบ้างค่ะ บ้านโคงวิไลจังหวัดกำแพงเพชร ศุกร์เสาร์นี้ไม่มีฝนแดดจัดตลอดวัน และไม่มีลมค่ะ ขนวนจังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ถึงบ่ายวันเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่และไม่มีลมค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็น ส่วนวันเสาร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะสีชนนครศรีธรรมราช วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงค่ำ นอกจากนั้นแดดจัดตลอดค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ศุกร์เสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดจัดตลอดวัน สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันศุกร์และวันเสาร์ไม่มีค่าฝนค่ะ มีแดดจัดตลอดวัน คีรีมาศจังหวัดสุโขทัยศุกร์เสาร์ไม่มีค่าฝนแดดจัดตลอดวันค่ะ เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำอาจมีเมฆครึ้มหรือมีฝนตกเล็กน้อยบางพื้นที่ นอกจากนั้นแดดจัดตลอดวันค่ะ เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย ศุกร์เสาร์ไม่มีค่าฝนแดดจัดตลอดวันและไม่มีลมค่ะ โพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษวันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ส่วนวันเสาร์ช่วงบ่ายมีเมฆมากขึ้น หรือมีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนวันอาทิตย์โอกาสฝนตกมากขึ้นค่ะ บางไทรอยุธยา วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็น ส่วนกลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม วันเสาร์มีแดดมากขึ้นค่ะ วังชิ้นจังหวัดแพร่ศุกร์เสาร์ไม่มีฝนแดดจัดตลอดวัน เบตงจังหวัดยะลา วันศุกร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยประมาณ 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำส่วนวันเสาร์ก็เป็นแดดสลับเมฆครึ้มมีค่าฝนเล็กน้อยเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายบ้านย่อยโสธร วันศุกร์และวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ส่วนวันอาทิตย์และวันจันทร์มีโอกาสเกิดฝนตกบางพื้นที่ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้า แจ้งชื่อตำบลอำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ